คาเมนไรโดด้วย
Am I to win with them any time? Why do I have to go alone? Well, with the time I come to feel this way. Yeah.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม New Review Toy นะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้า DX Decade Driver นั่นเองนะครับผม เปิดก็ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ยอด Subscriber ของเราก็ยังไม่ถึง100นะฮะถ้าถึง100ยังตอนไหนแล้วก็เราจะมีงบทันทีนะฮะ เราจะมีงบแจกทำกิจกรรมแจก100 Subscribe นะครับผม เราจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะฮะ ต้องถึง100 Subscribe นะครับผม100 Sub ก่อนนั่นเอง คือผมทำสีใหม่นะครับผมให้เป็นสีเงินครับ เป็นสี แล้วก็สายมีข้างเดียวคือมัน เห็นไหม คือ Made in China นะฮะ Made in China 2009 นะฮะ ซูมสิครับ นะครับประมาณนี้ Made in China สายเงินนะ ปกติแล้วมันจะเป็นสีดำ นะ ลูกเล่นก็คือการดึงเข้าดึงออก แต่คือความหมายของเจ้านี่คือมันเป็น DX ไง ครับผมคือมันจะดำตรงนี้นิดหน่อยนะฮะพับหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีสายข้างเดียวแล้วไม่มีที่ลูกหลังไม่มีที่ล็อกหลังแล้วก็ไม่มีการ์ดโอ้โห มากันครบชุดแต่ลูกเล่นยังปกติครับผม ออกยากชิบหายเลย นะอาจจะไม่ละเอียดนะต้องขออภัยด้วยฮะทำสีไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ นี่ตัวสแกนเนอร์ ที่ไหนเล่า <laughs> ดีเคตัวนี้คือบอกได้เลยว่า เป็นตัวสแกนนะนี่คือปุ่มกดไว้สำหรับ เป็น ไว้อ่านการ์ดนะครับผม นี่คือที่ใส่ฐาน 3A 2 ก้อนนะเชื่อเดี๋ยวแกะให้ดูเลย 3A 2 ก้อนนะครับเราใช้ตะปูขันออกนะครับผม แกะออกมา ครับผมคือฐาน 3A นะผม 3A 2 ก้อนนั่นเอง ใส่ไว้ที่เดิม นี่ แล้วก็ใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ขัน หมุน ขันกับหมุนโอ้โหครบชุดจริงๆเปิดสวิตช์ครับ แต่ขอ ได้ยินเสียงไหมเอาไหมเอาไหมเอาเสียงก่อนดีกว่า โหมาซะดังเชียวเปิดเอาแสง โอ้โหโหโห เรามาใส่กันที่ตรงกลางของมันกันเลยนะฮะของเจ้าตัวดิคินะ ใส่ไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง สิ่งแรกที่เราทำนะคือการ์ดที่ ไม่เหมือนใครนะฮะ <laughs> เป็นกระดาษนะครับผมบาร์โค้ด ดำมากใช่อะไรเนอร์นะเนี่ย เห็นไหมมีหมด ทุกตัวเลยส่วนอันเนี้ยมันเป็นการ์ดปลอมนะ เราได้ทำการระบายบาร์โค้ดการ์ดนะให้มันเข้ม โดยการใช้เจ้าอายไลเนอร์นะ เดี๋ยวขอซูมก่อน ขอซูม เห็นไหมครับมันจะ มืดกว่าปกตินิดนึง มันก็เล่นได้เหมือนกัน ไม่เชื่อดูครับเอาดีเคทก่อนดีเคทจะเป็นสีชมพูเลยทำสีชมพูมานะครับ ใกล้ๆ เนี่ยคามินไรโด แล้วเดี๋ยวเราขอหาการ์ด ไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเจ้าดีเคทไว้ตรงนี้นะก็น่าจะรู้แหละดีเคทเป็นตัวยังไงนะ ตัวต่อไปนะเดี๋ยวจะเอาอีกรอบอีกรอบก็หมุนแล้วก็ ทับเข้าไป โอ้โห เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตัวต่อไปครับผมเอาอะไรดีกว่าเอาเจ้าคูกะดีไหมนี่คูกะ กะนะครับ อ้าวไม่อ่าน กะ โอ้คาเมนไลโต้แล้วใส่การ์ดยังไม่เสร็จเลย ผมยังเขียนไว้นะครับคูกะไว้นั่นเลยนะ <laughs> คูกะ อีกรอบ นี่ครับคูกะ อาจจะลอกนิดนึง นะฮะ ตัวต่อไปคืออากิโตะเนาะ โอ้ คาเมนไลโตแล้ว อากิโตะอากิโตะ ดูมีรูปตรงกลางแล้วทำ <laughs> อาจจะไม่สวยนะต้องขออภัยด้วย มีเสียงแค่นี้ ทำมาทำไมทำไมทำน้อยจัง ตัวต่อไปก็น่าจะเป็นริวคิเราเดี๋ยวหาก่อนนะฮะ นี่ริวคิเขียนไว้ริวคิริวคิ ไม่ต้องสะกดให้ยาก คาเมนไรโดแล้ว ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะฮะ เมื่อกี้มันมืดนะฮะ ใส่ใหม่ดีกว่า คาเมนไรโด อีกรอบนะครับ โอ้ เสียงแบบโหดร้ายมาก โอ้ ภาพทำไมช้าๆ โอ้โอเค ยูคิแล้วก็ไฟใช่ไหมฮะ ไฟคือกระดาษ A4 นะ ทำแบบ A4 ไปเลย ไม่รู้มันจะอ่านไหม น่าจะอ่านเนาะ อ้าว อ่าน ไฟ เนี่ยไฟ สัญลักษณ์ไฟ สัญลักษณ์ไฟ เอาอีกรอบ ก็ทำไว้นะ แต่ว่ามันใหญ่กว่าปกติ <laughs> เลยไม่ใช่ไฟ ตัวต่อไปครับผมเอาเป็น เบรดดีไหม เบรด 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 โอ้เบรด โอ้โห เบรดเลย ทำสีใหม่นะ สีเงินตรงนี้มันจะ ตอนนั้นมันจะเป็นเงินอะทึบอะ แต่ผมเอาสีเงินแบบ ไม่ทึบอะ ตัวต่อไปคือริวคิ เอ้ย ฮิบิกิ ไม่รู้มันจะอ่านไหม โอ้ คาเมนไรโดด้วย โยโฮโฮ ไม่ใช่ละ ตัวค้างครับผม เหมือนกับมันจะเป่านกหวีดแล้วมันค่อยตีกลอง มันก็เป็นฮิบิกิที่ แบบดนตรีเนาะ ตัวต่อไปน่าจะเอาคาบุโตะนะครับ เอาตามรูปนี้เลยนะ ไล่ไปเลย เรียงไป ไม่ใช่ไล่สิ โอ้ คาเมนไรโดอีกแล้ว อ๋อ เราใช้การ์ดประหยัด อีกรอบครับผม บอกแล้วว่าเราใช้การ์ดประหยัดอย่างคุ้มค่ากว่าไปซื้อตังโอ้ ซื้อการ์ดแท้ โอ้โห เสียเวลามากเลย เอาเดนโอนะต่อไป ทำไมมันเหนียวเหนียวเหนียว โอ้ คาเมนไรโดแล้ว นี่ครับเดนโอ เอาอีกรอบนะฮะ พระเอกมาแล้วว้าวไม่ใช่ละ ตัวต่อไป คือคิบะของเรานั่นเองนะฮะคิบะคิบะคิบะ คิบะ คิบะ อีกรอบมะ สุดยอด ตัวต่อไปคือ Final Form Ride ไม่ใช่ใช่ไหมวะใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกนะครับเป็นท่าไม้ตายของเจ้า Mask Rider Decade Final อาตะคือนายโต ดีดีดีเค ดีดีเค ประมาณนี้นะ เอาออกฟับโม อันนี้น่าจะเป็นการ์ดที่มันเป็นปืนหุ่นยนต์ผมวาดมั่วนะผมวาดมั่วจริงคือตอนนั้นผมรีบมาก ดูกันนะยังไง Final Om Final Form Final Om โอมโอมคือนายโต อีกรอบครับ น่าจะมีแค่นี้นะคือผมมีเจ้าการ์ด double นะฮะไม่รู้ว่ามันจะอ่านหรือไม่ ระบายมาหมดแล้ว QR code อะไรต่างๆนะฮะ น่าก็ไม่มีชื่อนะน่าจะไม่มี แล้วก็เงียบ สับกี่ทีก็เหมือนเดิม มันไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะ เฮ้ดีเขตของเรา อ้าวเฮียไม่อ่าน คอมเมนต์ไลน์โดด้วย นะครับจังหวะไฟดับพอดีมืดแสงสว่างจ้ามากสวยไหมครับ อีกรอบนะสวยไหม โอ้สวยมากเลยสุดยอด ตามจังหวะเป๊ะไฟจะดับตอนไหนก็ดับโอ้โห ไม่รู้ว่าทำด้วยอะไรนะฮะสำหรับคลิปรีวิวเจ้า DX Decade Driver ที่การ์ดทำเองก็มีเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับวันนี้ เราคงต้องลากันไปก่อนแล้วนะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมด้วยล่ะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ถ้าถึง100 sub เราจะทำอะไร บางอย่างครับผมเราจะทำกิจกรรมแจกนั่นเองนะครับผมถ้าถึง100 sub เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งได้แจกเร็วเท่านั้นนะครับผม New Review Toy นะครับผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมช่องนี้ก็ถือว่าดีมากคือช่องเรานี่แหละ นะ ลากันในคลิปนี้เจอกันในคลิปหน้า New Review Toy สวัสดีครับ บาย 100 sub นะ
くように旅は始まる。風をつかむ羽みたい僕は流れる。運命が呼ぶなら僕なら躊躇しない。全ての心に移して。